ท่านผู้ฟังครับมหาอำนาจโลกของเราปัจจุบันตอนนี้จะมีอยู่สามจักรวรรดิสำคัญอเมริการัสเซียจีนแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นี่นะครับ จีนกำลังเขมือบรัสเซียขึ้นทุกวันทุกวันสถานการณ์ที่รัสเซียจะอ่อนล้าลงไปเรื่อยๆต่อไปรัสเซียก็จะกลายเป็นประเทศบริวารของจีนผ่านทางเศรษฐกิจและก็อาวุธยุทโธปกรณ์ที่จีนเป็นผู้สนับสนุนหลักอยู่ในปัจจุบันสถานการณ์ที่ยุโรปอาจจะกลายเป็นมหาอำนาจจักรวรรดิใหม่มันเลยทำให้ทั้งอเมริกาและจีนตอนนี้อาจรวมหัวกันทำลายยุโรปผ่านสงครามตัวแทนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอเมริกากำลังจะถอยห่างจากยุโรปขณะที่จีนกำลังคืบคลานเข้าสู่ยุโรปมากขึ้นเรื่อยๆผ่านสงครามตัวแทนในยูเครนโดยมีรัสเซียเป็นสะพานสำคัญอุปกรณ์ทุกอย่างของรัสเซียตอนนี้ใช้จากจีนอาวุธจากจีนเทคโนโลยีจากจีนกำลังทหารจากจีนผ่านเกาหลีเหนือสถานการณ์ที่จีนกำลังคืบคลานเข้ามาในยุโรปนี่แหละครับกลายเป็นอันตรายที่เกิดขึ้นกับ ชาตินาโต้ชาติยุโรปที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอเมริกาตอนนี้อาจรวมหัวกับจีนแตะมือกันห่างๆนะครับในการพยายามทำลายความสามารถของยุโรปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงของการประชุมที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับที่มีเซเลนสกี้เดินทางไปที่ทำเนียบขาวยุโรปจึงต้องรวมตัวกันไปด้วยเพราะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับยูเครนมีผลกระทบกับยุโรป